Three, two, one.
สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับสืบประวัตินักคณิตทางช่อง MathisPie ช่องที่เราจะมาเล่าสาระความรู้คณิตศาสตร์ที่เสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณและหาไม่ได้ง่ายๆในห้องเรียนนะครับผมห่างหายกันไปนานเกือบหลายอาทิตย์นะครับเพราะว่าอาจจะรู้สึกขี้เกียจบ้างบางครั้งนะก็เลยขอหายไปงีบสักหน่อยหนึ่งนะครับผมหลังจากนี้ก็จะกลับมาทำเหมือนเดิมแล้วนะครับวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาถ่ายทอดนะครับเป็นเรื่องราวหนึ่งเลยที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่านี่อาจจะเป็นศาสตร์หนึ่งเลยที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ชอบวิชาคณิตสักเท่าไหร่นะเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะรู้จักคณิตศาสตร์ว่ามันเป็นศาสตร์ของการคำนวณตัวเลขต่างๆบวกลบคูณหารนู่นนี่นั่นแต่พอเราเข้าไปเรียนในระดับที่สูงขึ้นมันกลายเป็นว่าตัวเลขต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็หายไปละและกลายเป็นตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้เอามาแทนตัวที่เราไม่ทราบค่านะครับไม่ว่าจะเป็น x y z หรืออะไรก็ตามทีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงวิวัฒนาการของพีชคณิตหรือ algebra นั่นเองนะครับ algebra เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยความจริงมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณหรือว่าบาบิโลนแล้วเนาะซึ่งสมัยนั้นเขาก็จะมีการแก้โจทย์ปัญหากันซึ่งโจทย์ปัญหาเหล่านั้นก็ถูกเอาไปบันทึกในกระดาษพาปิรุสเนาะมันก็เป็นหลักฐานชั้นเยี่ยมเลยล่ะเมื่อ 3,500 ปีหรือว่า 2,000 ปีก่อนคริสตกาลก็ดีซึ่งโจทย์ปัญหาในสมัยนั้นที่เขาใช้แก้กันเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของสมการเชิงเส้นซึ่งเป็นสมการที่อยู่ในรูปฟอร์มของการติดตัวแปร2ตัวก็คือตัวแปร x แล้วก็ตัวแปร y แล้วก็อาจจะประกอบด้วยตัวเลขนิดๆหน่อยๆไอ้สมการนี้ที่เรียกว่าสมการเชิงเส้นก็เพราะว่าเวลาเอาไปวาดกราฟเนี่ยมันก็จะได้รูปเส้นตรงออกมานะครับซึ่งเป็นรูปกราฟที่ค่อนข้างที่จะ simple ที่สุดแล้วในการเรียนคณิตศาสตร์นะครับแต่ว่าในการแก้ปัญหาโจทย์ในสมัยอียิปต์เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ด้วยโดยเฉพาะพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะครับทุกคนก็น่าจะทราบดีว่ามันเกิดจากการหาความยาวด้านแล้วก็เอามาจับยกกำลังสองก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งไอการยกกำลังสองเนี่ยมันก็ทำให้เกิดสมการอีกประเภทหนึ่งก็คือสมการกำลังสองหรือ quadratic function ซึ่งไอ้เจ้า quadratic function เนี่ยมันก็จะมีวิธีในการแก้สมการที่แตกต่างจากสมการเชิงเส้นนะครับผมแต่ว่าในสมัยอียิปต์มันก็ไม่ได้มี method ที่ใช้ในการแก้สมการเหมือนกับที่เราใช้ในปัจจุบัน อียิปต์เนี่ยตอนนั้นเขาสุ่มเลขขึ้นมาฮะที่คิดว่าน่าจะเป็นคำตอบมาเนาะแล้วถ้ามันผิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะพยายามหาความสัมพันธ์บางอย่างจนกระทั่งความสัมพันธ์เนี้ยมันก็นำไปสู่คำตอบที่แท้จริงวิธีนี้เขาก็มีชื่อเรียกด้วยนะเขาเรียกว่า false position method ก็คือสุ่มมาค่านึงแหละพยายามหาความสัมพันธ์มันแล้วก็สักพักหนึ่งก็ค่านั้นมันก็จะลู่เข้าค่าที่มันเป็นคำตอบที่แท้จริงอันนี้คือสมัยอียิปต์นะครับส่วนสมัยบาบิโลนเนี่ยจากหลักฐานแผ่นดินเหนียวนะแท็บเล็ต YBC 7289 เมื่อ 1,800 ปีถึง 1,600 ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยก็ได้มีการสลักตัวเลขไว้บางอย่างซึ่งนักโบราณคดีเนี่ยชี้ให้เห็นว่าสมัยบาบิโลนเนี่ยมีการประมาณค่า square root ของ 2 แล้วนะฮะซึ่งมีค่าประมาณ 1.414 เนาะซึ่งวิธีการประมาณเนี่ยเขาก็อิงจากสมการกำลังสองเช่นเดียวกันเพราะงั้นเนี่ยถ้าถามว่าพีชคณิตเกิดขึ้นในสมัยไหนผมว่ามันก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วล่ะจนกระทั่งสมัยกรีกโบราณนะเนาะไดโอแฟนทัสแห่งอเล็กซานเดรียผมเคยพูดถึงไปแล้วนะครับผมว่านี่คือบุคคลแรกเลยที่ได้กำหนดตัวแปรหรือว่า variable สำหรับค่าบางค่าที่เราไม่รู้นะฮะซึ่งสัญลักษณ์ที่ใช้นี่อาจจะไม่ใช่ x y z แต่ว่าถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับการศึกษาทางด้านพีชคณิตเนี่ยต้องให้เครดิตไดโอแฟนทัสเลยเป็นคนแรกนะครับที่ได้คิดค้นสิ่งที่เรียกว่าตัวแปรมาในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์แล้วพอข้ามมาในสมัยอินเดียนะปรัชญาเมธีอย่างพรามาคุปหรือพรามาคุปตะเนี่ยก็ได้สร้างสูตรที่ใช้ในการแก้สมการกำลังสองได้สำเร็จนะครับซึ่งสูตรนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นสูตรที่ว่าก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นะครับซึ่งสูตรนี้ก็มีมาตั้งแต่สมัยอินเดียและแต่เพียงแค่ว่าพรามาคุปเนี่ยเขียน method นี้ไว้เป็นประโยคความเรียงเพราะว่าน่าเศร้านะครับสมัยก่อนเนี่ยยังไม่ได้มีสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์อะไรเลยเพราะฉะนั้นเวลาจะอธิบายเนี่ยเขาก็อธิบายผ่านการเขียนเป็น wording เขียนเป็นประโยคก่อนเช่นเดียวกันกับสมัยเปอร์เซียต้องบอกก่อนว่าในสมัยช่วงที่โรมันเนี่ยเสื่อมโทรมมากเพราะว่าเอะอะก็ตีกับชาวบ้านอย่างเดียวเนาะจนไม่ได้สนใจงานวิจัยหรือว่าสนใจเรื่องของศิลปะสักเท่าไหร่นะครับจนถูกขนานนามว่านี่คือ Dark Age หรือว่ายุคมืดเลยก็ว่าได้ของทางฝั่งยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีบางอารยธรรมที่เห็นช่องทางตรงนี้แล้วก็รังสรรค์ผลงานต่างๆทางด้านวิทยาศาสตร์รวมถึงศิลปะแทนซึ่งที่แห่งนั้นก็คืออารยธรรมเปอร์เซียนั่นเองนะครับซึ่งอารยธรรมเปอร์เซียเนี่ยส่วนใหญ่คนแถวนั้นก็จะนับถือศาสนาอิสลามเนาะก็คือเป็นมุสลิมชาวเปอร์เซียในสมัยนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการรวบรวมวิทยาการต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็นยุโรปอินเดียหรือว่าจะเป็นกรีกโบราณไปรวบรวมความรู้ต่างๆมาอยู่ที่ที่หนึ่งเขาก็จะเรียกว่า House of Wisdom บ้านแห่งปัญญา ซึ่งหัวโจกในการทำงานวิจัยหรือทำวิทยาการต่างๆเนี่ยเขาคนนี้มีชื่อว่ามูฮัมหมัดอิบนุมูซาอันคอวาริชมีฮะหรือเราจะเรียกสั้นๆว่า al-kwarizmi เนาะ al-kwarizmi นะครับเป็นนักคณิตศาสตร์และก็ดาราศาสตร์ชาวมุสลิมที่บุกเบิกวงการคณิตศาสตร์ในแถบเปอร์เซียเลยก็ว่าได้นะครับเป็นผู้นำเข้าเลขฮินดูอาหรับิกเอามาปรับปรุงแก้ไขจนสามารถเอาไปใช้ได้ในปัจจุบันรวมถึงชื่อของแกเนี่ยเวลาตีพิมพ์งานวิจัยแล้วก็ถูกเผยแพร่ไปในที่ต่างๆชื่อของแกเนี่ยถูกเพี้ยนกลายเป็นคำคำหนึ่งที่ถูกใช้กันหลามากในปัจจุบันก็คือคำว่าอัลกอริทึมซึ่งแปลว่าการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมีลำดับขั้นตอนส่วนใหญ่ก็จะเอาไปอธิบายในเรื่องของคอมพิวเตอร์ซะมากกว่าคำว่าอัลกอริทึมเนี่ยก็เป็นคำหนึ่งเลยที่เพี้ยนมาจากชื่อแกแต่ว่าผลงานสำคัญอย่างหนึ่งเลยของอัลคอวาริซมีก็คือการเขียนหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือเล่มนั้นชื่อว่า The Compendious Book on Calculation by Completion and Balancing ในหนังสือเล่มนี้แกได้เขียนคำคำหนึ่งขึ้นมาคือคำว่า algebra สุดท้ายแล้วก็ทุกคนน่าจะเดากันออกนี่คือคำคำหนึ่งเลยที่ถูกเพี้ยนมาแล้วกลายเป็นคำว่า algebra ในปัจจุบันคำว่า algebra เนี่ยได้อธิบายไว้อย่างนี้ครับว่ามันประกอบด้วย3คำก็คือคำว่า reduction นะครับก็คือการลดทอน rejoining ก็คือการเติมค่าแล้วก็การ balancing ก็คือทำให้สองข้างมันเท่ากันหรือสมดุลเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมกัน algebra หรือ algebra เนี่ยมันหมายถึงการที่เติมค่าตัวเลขหรือลดค่าบางอย่างเพื่อให้สมการยังคงรักษาสมดุลให้ค่าทั้งสองฝั่งเท่ากันเนาะนึกภาพว่าคำว่าสมการเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งเลยก็คือเครื่องหมายเท่ากับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพีชคณิตจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ตัวเลขทั้งสองฝั่งเนี่ยมีค่าเท่ากันตลอดเพราะงั้นหลักการพีชคณิตเนี่ยถูกอธิบายโดยอัล คอวาริซมีอย่างที่เมื่อกี้ได้พูดมาเลยนะครับถือว่าครบถ้วนกระบวนความเลยซึ่งหลักการนำไปใช้ของพีชคณิตของอัล คอวาริซมีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสมัยนั้นยังต้องอธิบายด้วยเรขาคณิตเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ทำงานวิจัยคณิตศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอิงในเรื่องของเรขาคณิตด้วยเพราะว่าพีชคณิตในตอนนั้นถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆเลยผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันสมมุติว่าผมจะแก้สมการ x กำลัง2บวก 4x เท่ากับ60เมื่อกี้ x กำลัง2เราพูดถึงพื้นที่ใช่ไหมพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะงั้นผมก็สมมติพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้าน x นะครับและคราวนี้ 4x ก็หมายถึงพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาวเท่ากับ4แล้วก็ด้านสั้นเนี่ยเท่ากับ x เนาะคราวนี้เราก็แบ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นออกเป็น2ชิ้นเท่าๆกันแล้วก็เราก็เอามาต่อเป็นตัว L เราก็จะเห็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เป็นส่วนเติมเต็ม ซึ่งมันก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ขนาด2คูณ2ก็คือเท่ากับ4ตารางหน่วยแล้วจากพื้นที่ตัว L ที่เราสมมุติให้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ60ใช่ไหมเพราะว่ามาจากโจทย์สมการกำลัง2เพราะฉะนั้นเนี่ยไอพื้นที่รวมทั้งหมดก็จะมีค่าเท่ากับ64ถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยพื้นที่ที่เราสร้างใหม่สังเกตว่าความยาวด้านใหม่ก็คือ x บวก2เพราะงั้นเราก็จะได้สมการใหม่ขึ้นมาก็คือ x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2จะมีค่าเท่ากับ64ซึ่งถ้าเราแก้สมการออกมาเราจะได้ว่า x ของเรามีค่าเท่ากับ6นั่นเองครับนี่คือวิธีการแก้สมการในสมัยของอัล คอวาริซมีเนาะแต่ว่าเหมือนเดิมครับในสมัยนั้นเนี่ยเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องหมายเนี่ยมันก็ยังไม่มีเพราะงั้นเวลาจะเขียนอธิบายก็จะต้องเขียนเป็นประโยคความเรียงอยู่ดีในสมัยเปอร์เซียเนี่ยนอกจากจะเก่งทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วเนี่ยนะยังเก่งในเรื่องของการค้าขายและการเดินเรือเพราะงั้นเนี่ยยุคทองของอารยธรรมเปอร์เซียมันก็เลยทำให้ความรู้พวกนี้มันแพร่กระจายไปทั่วทุกแห่งหนรวมถึงทวีปยุโรปด้วยถ้าเราพูดถึงตัวแปรเนี่ยนะครับคนแรกเลยที่เป็นผู้ริเริ่มนะครับโดยการใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือภาษาละตินในการใช้แทนตัวแปรหรือ variable พวกนี้ก็คือฟรองซัวเวียตนะเคยพูดชื่อแกไปรอบหนึ่งตอนสืบประวัตินักคณิตไดโอแฟนทัสฟรองซัวเวียตเนี่ยนะครับได้กำหนดตัวแปรออกมาซึ่งเขาก็ใช้ตัวแปรที่เป็นสระ a e i o u เนี่ยใช้แทนตัวแปรส่วนตัวพยัญชนะตัวอื่นเนี่ยเขาก็ใช้แทนเป็นค่าคงที่เป็นตัวเลขที่เราทราบค่าแล้วแต่พอมาในสมัยของนักคณิตท่านหนึ่งเลยก็คือเรเน่เดการ์ตนะครับเรเน่เดการ์ตเขาก็ปฏิวัติเรื่องของการเขียนสัญลักษณ์ต่างๆนะครับให้อยู่ในรูปฟอร์มที่เป็นที่นิยมมากๆในปัจจุบันเขาก็ใช้ตัวอักษรที่เป็นตัวแรกๆเนี่ยเป็นค่าคงที่ A B C D อะไรพวกนี้เขาก็จับให้เป็นตัวเลขที่เราทราบค่าแล้วแต่พอเป็นตัวแปรเขาก็ใช้ตัวอักษรที่เป็นท้ายๆก็คือพวก x y z พวกเนี้ยใช้แทน variable หรือตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าคำถามมันติดอยู่ตรงนี้ก็คือถ้าเรเน่เดการ์ตเนี่ยอยากใช้ตัวอักษรที่เป็นตัวท้ายๆในการแทนตัวแปรจริงๆทำไมเขาไม่ใช้ตัว z ทำไมเขากระโดดข้ามมาใช้ตัว x ล่ะมันมีแหล่งอ้างอิงหนึ่งฮะที่เขาบอกว่าในสมัยนั้นตัว x ถือได้ว่าเป็นตัวอักษรหนึ่งที่ใช้น้อยมากๆเรเน่เดการ์ตเห็นนะฮะก็เลยหยิบตัว x เนี่ยเอามาใช้แทนตัวแปรบ่อยกว่าตัวอักษรตัวอื่นก็ส่งผลให้ปัจจุบันนี้เราก็ใช้ตัว x แทนตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าบ่อยกว่าตัวอักษรอื่นๆอันนี้คือเรื่องของตัวแปรคราวนี้สมการมันจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีพวกเครื่องหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหารมากกว่าน้อยกว่าโดยเฉพาะเครื่องหมายเท่ากับซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการเขียนสมการอย่างเครื่องหมายบวกลบเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาใช้ตัว p กับตัว m แทนซึ่งพอจะเดากันได้นะตัว p ก็คือ plus m คือ minus นะครับก็คือแทนเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบตามลำดับซึ่งปรากฏครั้งแรกเลยก็คือปี 1489 ในหนังสือ Mercantile Arithmetic นะครับโดยโจฮันเนส วิทแมนก็คือเป็นหนังสือเล่มแรกที่มีการปรากฏการเขียนเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบ แต่ว่าเครื่องหมายที่สำคัญจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นโดยชายที่ชื่อว่าโรเบิร์ต ริคอร์ดนะฮะซึ่งเป็นนักคณิตชาวเวลส์โรเบิร์ต ริคอร์ดเนี่ยนะครับได้พูดประโยคหนึ่งว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการเขียนประโยคหรือข้อความที่มันซ้ำซากจำเจและน่าเบื่อเนี่ยนะฉันก็เลยใช้เครื่องหมายเป็นขีด2ขีดที่ขีดตามแนวนอนแทนในชิ้นงานของฉันซึ่งไอ้เครื่องหมายเนี่ยมันก็แทนคำว่าเท่ากับความจริงแล้วเนี่ยเขาใช้คำว่า no two things can be more equal ก็คือไม่มีอะไรจะเท่ากันไปกว่านี้แล้วนะครับก็คือเขาก็จะใช้เครื่องหมายไอ้เท่ากับ2ขีดเนี้ยเพื่อแบบว่าหลีกเลี่ยงในการเขียนคำซ้ำๆอ่ะแล้วกลายเป็นว่าไอ้ขีด2ขีดนี้มันก็ได้รับความนิยมจนกระทั่งถึงตอนนี้เครื่องหมายเท่ากับมันก็ยังมีอยู่นะครับในห้องเรียนที่เราเรียนกันอยู่ทุกวันนี้นะตั้งแต่ระดับอนุบาลยันมหาวิทยาลัยเราก็หลีกหนีไอ้เครื่องหมายเท่ากับนี้ไม่ได้เลยนะครับถ้าเราเรียนคณิตศาสตร์ในห้องเนาะนี่คือภาพโดยรวมของวิวัฒนาการของพีชคณิตนะครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนเนี่ยก็สามารถ request มาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้ฮะฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ตามไปอีกช่องทางใหม่ด้วยครับก็คือ Clubhouse เนาะก็ทุกวันศุกร์เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องเล่าอะไรให้เล่าสนุกสนุกกันนะครับผมฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับก็รอลุ้นกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ